สบู่มาดามโอ๋ ส่วนผสมจากธรรมชาติ ผสานคุณค่าวิตามิน บำรุงผิวให้เรียบเนียน เพิ่มความชุ่มชื้น ลดรอยดำและริ้วรอยแห่งวัย เพื่อผิวสวยกระจ่างใส กลิ่นกายหอม ที่รัก สบู่มาดามโอ๋ ทานาคาแอนด์โก 24K หอมจนแฟนเรียกหา